สวัสดีครับทุกคนพบกับเสี่ยแบงค์พาหิวอีกแล้ว วันนี้เจอกันอีกแล้วครับกับวันหยุด พอดีห่างหายจากการตกปลาไปนานมาก หายไปเป็นเดือน แต่ว่ากำลังจะกลับมาครับ จะกลับมาตกปลามาทำคลิปลงช่องเหมือนเดิมแล้วนะ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ ยังกดให้กำลังใจกันอยู่นะครับ ตอนนี้วันนี้มาที่คลองระพีพัฒน์ครับ พอดีผมก็มาตามหมุดคนอื่นเขาอะนะ เจอตรงไหนผมก็ลง ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับสามคัน พอดีไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย ช่วงลงเบ็ดเสร็จ พอดีมันวุ่นวายไปหน่อย อ่ะ ยังไง ฝากติดตามกันเรื่อยๆ ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยว่าวันนี้จะได้ปลากี่ตัว ไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แค่นั้นแค่ เอ๊ะเอ๊ะ
วัดวัดวัด เออ
มันจะติดอยู่นะ
เอามา
เอ๊ะเอ๊ะ อ้าวได้มาแล้ว นี่ตัวที่สองแล้วนะเหมือนตัวที่หนึ่งเลย ประมาณสามสี่นิ้วได้อยู่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลากินอีกแล้วครับปลากินอีกแล้วท่านผู้ชม
เราไม่ได้เอามีดมาเนาะ
อ่ะโอเคครับ แต้มที่สี่มาแล้ว มาติดติดกันเลยนะ ปลากะมังไซส์สวยๆ ติดตามชมต่อครับ แต้มที่ห้ามาแล้วมาเรื่อยๆนะโอเคห้าแต้มแล้วครับ หนึ่งชั่วโมงเองนะเป็นหมายที่ดีนะตรงนี้ อ่ะโอเคครับยังไม่ได้ปั้นเหยื่อคันเมื่อกี้เลยมาอีกหนึ่งแต้มแล้วตะเพียนไซส์สวยๆ ติดตามชมต่อว่าจะมาอีกกี่แต้ม
เออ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  จะอยู่ไหมจะอยู่ไหม
โอเคครับ เงียบไปประมาณ ชั่วโมงนิดๆเริ่มกินเองแล้วครับ ตะเพียนตัวแรก ในรอบหนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยว โอเคครับ ปลากะมังแต้มสวยๆมาอีกหนึ่งแต้ม ไม่ค่อยเงียบนะ ไม่ร้อนด้วยอากาศดี แต่เหนื่อยครับทางมันชัน <laughs> มันต้องเดินขึ้นเดินลงเอาปลาไปไว้ข้างล่าง โอเคครับเก็บแต้มต่อเรื่อยๆ
ป่า เอาโทรศัพท์เขารวนแหม
เอาโอเคนะครับ
ฮะ
คันเมื่อกี้ยังไม่ได้ปั้นลงเลยตะเพียนมาอีกหนึ่งไซส์สวยๆ โอเค
นิ่งเลยเอามามา
ปลากินปลากินปลากิน
เอาเงียบเลย อยู่ไหม <laughs>
เฮ้ยหางแดง หางแดงมาได้ไงวะ
เออ
ตัวแรกของวันนี้เลยนะหางแดงเนี่ย
โอเค
โอเค ยอด อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสิบเอ็ดโมง ก็ ใกล้จะถึงเวลากลับแล้วครับ วันนี้ว่าจะอยู่แค่ครึ่งวัน
เดี๋ยวไม่ถึง
เพราะว่ามีธุระต่อ ที่บ้านครับ ก็เป็นหมายที่ดีนะลมเย็น บรรยากาศดี ปลาก็พอมีตัว พอมีให้ลุ้นกันบ้าง
ดวงใครดวงมัน
แต่เอาจริงๆ เสียอย่างเดียวครับทางมันชันไปหน่อย เวลาลงเวลาเอาปลาไปใส่กระชัง ขึ้นลงขึ้นลงมันลำบากนิดนึง อ่ะโอเค เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง รอดูกันครับว่าจะได้สกอร์เพิ่มไหมหรือได้แต้มเพิ่มไหม เดี๋ยวไปลุ้นกัน อ่ะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายหนึ่งแล้ว บ่ายโมงตรง เรามากันช่วง เกือบเก้าโมง ตกไป กี่ชั่วโมงอ่ะ สามสี่ชั่วโมง นี่ผลงานที่เราได้ เป็นไงครับ
เขย่า
ก็โอเคครับ ก็ถือว่า เอาไปทำกิน ก็คุ้มกับการเอาไปทำกินแล้ว ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เรา แค่มาหาวัตถุดิบไปทำกับข้าวกินครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่ายังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับ